สวัสดีค่ะทุกคนและสวัสดีนะคะตัวเราภูมิศาสตร์จะมาอธิบายว่าทำไมรถไฮบริดถึงเงียบและข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถไฮบริดนะคะโอ้ยเสียต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากที่เพื่อนของฉันทักมาถามทักมานะคะคือคุณแม่เขามียาริสครอสเนาะแล้วก็เขาสังเกตว่าทำไมยาริสครอสที่มันเป็นรถไฮบริดเนี่ยมันเงียบจังวันนี้ก็จะมาอธิบายนะคะ ที่จริง อ่านมาสองคลิปแล้วแต่สองคลิปมันพูดไม่น่ารู้เรื่องนะคะก็เลยมารีเมคใหม่แล้วก็ขออภัยในเสียงเสลดคาคอด้วยสำหรับข้อมูลอันไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะฉันก็เรียนแค่ภาคทฤษฎีแต่ไม่ได้เรียนภาคปฏิบัติขั้นตอนแรกเราทราบก่อนนะคะว่ารถไฮบริดคืออะไร นี่ก็จะเป็นหน้าตาของยาริสครอสก็จะประมาณนี้รถไฮบริดเนี่ยก็คือรถที่มีการผสมผสาน พลังระหว่างเครื่องยนต์สันดาปกับแบตเตอรี่นะคะกับมอเตอร์ประมาณนั้นซึ่งเนี่ยเครื่องปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มันจะมีแบตไฮบริดมันจะอยู่ประมาณใต้เบาะโดยสาร ด้านหลังประมาณนี้แถวนี้นะคะแผนภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่ยาริสครอสอันนี้เป็น Honda City คล้ายๆกันนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอันนี้ก็จะเป็นแบตเข้าเรื่องของเราทำไมรถถึงเงียบคือแบตไฮบริดเนี่ยมันจะมีหลักๆ2หน้าที่หลักๆก็คือ1คือเวลาเธอจอดเธอเข้าเกียร์จอดใช่ไหมเกียร์ P Park แล้วถ้าแบตเตอรี่ไฮบริดมันพอมันจะเข้าสู่โหมด EV แบตตัวนี่คือแบตตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่แทนแบตที่อยู่หน้ารถรู้จักแบตที่อยู่หน้ารถไหมใช่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ที่มันเป็นก้อนหนักๆนั่นแหละ มันจะทำหน้าที่แทนแบตตัวนั้นแล้วมันทำอะไรบ้างก็ส่งไฟเลี้ยงพวกแอร์พวกไฟระบบไฟในรถประมาณนั้นนี่คือหน้าที่ที่หนึ่งแต่ต้องมีเงื่อนไขคือแบตต้องพอ นั่นแหละก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รถมันเงียบนะคะเงียบไม่พอประหยัดด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องมันไม่ติดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องมันปิดนะคะพอมันเข้าโหมด EV แล้วหน้าที่2ของแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะแน่นอนค่ะมันก็คือใช้ในการขับเคลื่อนซึ่งรถไฮบริดเนี่ยมันจะมีการขับเคลื่อนอยู่3แบบนั่นก็คือ1ใช้แบตอย่างเดียวก็คือใช้มอเตอร์อย่างเดียวอย่างที่2ก็คือใช้เครื่องประสานร่วมกับมอเตอร์และแบบสุดท้ายก็แบบที่3ก็คือใช้เครื่องอย่างเดียวแบบแรกเนี่ยก็แน่นอนนะคะก็จะเกิดในกรณีที่แบบเวลาเราเหยียบคันเร่งไม่แรงมันก็จะใช้แบตแบบไฟจากแบตก็จะส่งไปที่มอเตอร์แล้วก็จะทำให้รถเคลื่อนไปโดยที่เงียบแล้วก็ประหยัดด้วยเครื่องก็ไม่ติดนะคะแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นการประสานระหว่างเครื่องกับมอเตอร์เกิดขึ้นในกรณีที่แบบเราเหยียบคันเร่งแบบจะเร่งแซงมันก็จะประสานพลังเข้ามาเพื่อให้มีแรงบิดแรงมาที่มากขึ้นพละกำลังที่มากขึ้นนั่นแหละและแบบที่3นะคะก็คือเป็นการใช้เครื่องอย่างเดียวก็ในกรณีที่แบตเตอรี่ไฮบริดต่ำนะคะในระหว่างการขับขี่มันก็จะชาร์จแบตส่งไฟมาให้แบตแล้วก็มันก็จะทำการขับล้อแทนประมาณนั้นนะคะ
เหยียบคันเร่งเต็ม 100 3 2 1 ไป